ยับ จม ดูทางออกไหม จะวิ่งทางไหนเนี่ยมันถึงจะได้วิ่งงานนี่ สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกคนทุกท่านเลยครับ สวัสดีในวันทำงาน หลังฝนตกติดต่อกันสามวันที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ไปแล้ว ตุ๋ยตุ๋ยดาก โดนตุ๋ยดากขึ้นไปแล้วไม่ม่วง ยังเปียกยังน่วมอยู่เลยอ่ะ ต้องแดดอีกสักวันหนึ่งถึงจะคล่อง บักคำเนตกลับมาแล้ว โผล่มาทางนี้นะครับรถเปล่า มันมาได้ไหมล่ะเนต ไอ้มอสจมอยู่ตรงนี้นี่ นี่ ดูมันมาอีกแล้ว เอาดินแห้งไปปูได้ก็ ระเบิดออกเหมือนเดิมครับ เพราะตรงนู้นมันเป็นทางแล้วมัน ถ้าจ้วงเขาออกลึกมันก็จะ ยังไง หัวหน้าบอย ตักไปทำทางไปครับ ก็ สงสารชาวนาสงสารรถดินเลยครับ ช่วงสองสามวันที่แล้วโอ้ ฝนอะไร เทลงมาเหมือนฟ้ารั่วเลย ชาวนานี่ไม่ได้ตากไม่ได้ตากข้าวครับ ข้าวไม่ได้โดนแดดเลย ตากฝนเก็บข้าวกันไม่ทัน เจ้าฮอนก็มาแล้ว สิบนาฬิกา โดยประมาณ เที่ยวแรกเพิ่งไปถึง หน้างานครับ แต่ละคัน เดี๋ยวดูดิมันจะมีช็อตเด็ดไหม มันจะเอาช็อตเด็ดให้หัวหน้าบอยไหม บักคำเน็ต บักคำเน็ตไม่มีงานสิบล้อครับ รับจ้างขับหกล้อให้พี่แมวนะ ลังเลลังเล เอาจากไหนดีวะจะไปดีป่าวะ ถอยดีกว่าเว้ย เอา ดำ เป็นไร ดำเพื่อ ลื่นลื่น อะไร ถอยถอยถอยมันเป็นอะไรของมันวะ มันเห็นหยัง มันเห็นหยัง ว่าแล้วหาเรื่อง ว่าแล้ว ยังไง ยังไง เฮ้ยเฮ้ย ถอยยาวเลยมึง มาไม่ได้ครับมาก็จมอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงเนี้ย ถอยยาวไป ตอนแรกเราวิ่งเส้นนู้นวิ่งทางนู้น เลาะ เสาเขตแดนไป แต่ตรงนั้นมันเป็นแอ่งแล้วครับ ฝนตกมาสามวันติดแล้วก็ อิ่มน้ำ เอาดินแห้งไปปู ยังแบบ เป็นกะทิอยู่เลยนะ แมคโครเอาปุ้งกีกระทุงกระทุงลงไปทำทาง ยังเป็นกะทิอยู่เลยครับ เจ้าเน็ต โหเส้นนู้นมาแล้ว ตามมาด้วยเจ้าฮอน รถเปล่า ก็ทำทางกัน คนละเที่ยวครับแล้วก็ เอาไปลงละ เอานาก็ไปกลับหมดเลย โอ้ยอบอ้าว ข้าวนี่ล้มละเนระนาดเลยครับหลังจากที่ข้าวยืนต้นตั้งๆเกี่ยวแบบ เกี่ยวแบบง่ายๆฝนมาสามวันนี่หมอบเลยครับข้าวหมอบเลย โอ้ของเขาได้วิ่งออกไปข้างนอก ดินเขาไม่ติดร่องล้อเลยอะ ของเราที่ไม่ได้วิ่งออกไปข้างนอก ติดร่องล้อเต็มเลย อะไรของมันอีกอะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ล่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวดูรถออกบ่อนะครับใส่ดินคลิปต่อไป สวัสดีครับ